สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยววันนี้ไปเก็บผักกันค่ะ ไปไกลค่ะมื้อนี้ไปไกลเลย มีผักกาดสนิมมาแล้วจ้า ต้องลงทางใต้จ้ะ ไปสต็อกโฮล์มกัน ไปเมืองหลวงกันค่ะมื้อนี้ มีผักกาดสนิมแล้วก็นี่ค่ะ โกฐจุฬาลัมพา โอ้ชื่อสุดยอด อันนี้ผักกาดหนาวจ้ะ ผักกาดหนาวดอกจะคล้ายๆกระจ้อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกที แล้วก็หญ้าหวานจ้า หญ้าหวานเพิ่งขึ้น ค่ะแม่ขวัญไปกับ หมวงค่ะ วันนี้แฟนหมวง พอทิกขับรถค่ะ แล้วก็น้องนี ไปกัน4คน ค่ะเส้นทางไปสต็อกโฮล์มกันก็ประมาณนี้เลย ก็สวยๆงามค่ะ ทางไปสต็อกโฮล์ม เมืองหลวง เมืองหลวง เขาเมืองหลวงแล้วค่ะ ออกกันก็ประมาณ มีอุโมงค์ด้วย ออกกันประมาณ 10 โมงกว่าๆแต่ 10 โมงครึ่ง ไปกัน แล้วก็
เครื่องหมายคิงก็
นี่ค่ะ ตัวนี้ แม่น้ำ อันนี้พาเมืองค่ะ ขับรถพาเมือง ก็เริ่มเก็บผักกันจ้า ที่ผักกาดสนิม
เออ
มันเป็นคูดินแล้วก็แบบเยอะมากเยอะมากๆ
เก็บเลย เกือบใส่เสื้อมาชนไอ้นี่
ผักกาดสนิมแบบ180,000จ้ะ หลายอีหลี หลายอีหลี เนี่ยแล้วก็แบบกำลังงาม ดอกยังไม่บานเลยจ้ะ เนี่ยแบบสุดยอดมาก อร่อยค่ะ ผักกาดสนิม ฝรั่งกินสดนะค่ะ ฝรั่งกินสดใส่สลัดแน่ใส่หยังแน่ค่ะ หรือไม่ก็แค่ลวกๆ บอกถ้าดอกยังไม่บานไม่ขม ค่ะ ลักษณะเขาจะมีตุ่มๆนะจ๊ะ ตุ่มๆคล้ายๆสนิมเกาะจ้ะ เป็นเหมือนหนามเล็กๆเป็นตุ่มๆ แต่ว่าบ่ปักจ้ะ เก็บได้แบบ หักเพาะๆเลยค่ะ เยอะมากและสุดยอดมาก แต่เวลาเราไปทำกินเราก็ไป
อร่อย มันจะหวานหวาน
ลวก ลอกคล้ายๆคะน้าจ้ะ แต่ว่าลอกขึ้นไปสุดเลยแล้วก็ลวก ตัวนี้ค่ะ ผักกาดสนิมของเรา สุดยอดมาก พวกนี้ก็จะวิตามินเยอะจ้า ฝรั่งก็ทานค่ะ แต่ว่าฝรั่งส่วนมากก็เขาบ่ได้ศึกษาเขาก็จะไม่ค่อยรู้กัน ใบเขาจะเป็นเอกลักษณ์อยู่จ้ะ
ได้ค่ะ
ลักษณะใบเขา แล้วจะมีตุ่มๆเป็นสีสนิมมาจ้ะ สี ออกแดงน้ำตาล แต่กลิ่นจะฉุนหน่อยค่ะ แต่รสชาตินี่กลิ่นจะคล้ายๆฉุนหน่อย แต่คล้ายๆกลิ่นไอ้กวางตุ้งเลยนี่ดอกก็จะคล้ายๆดอก กวางตุ้งจ้ะ ดอกเหลืองๆ ดอกผักกาดกระจ่อนบ้านเฮาจ้ะ ดอกเหลืองๆอ่ะ สุดยอด มันแบบ ดู เยอะมาก เป็นแบบช่อๆประมาณเป็นพุ่มๆอยู่ค่ะ แบบสุดยอดอะ ยังไม่สูงด้วย คือยังบ่แก่จ้ะ แม่เนี่ยลักษณะใบเขา แล้วก็ดอกก็จะคล้ายๆกระจ้อนจ้ะ ค่ะ ดอกคล้ายๆดอกกระจ้อนเหลืองๆค่ะ แบบเยอะแบบเยอะแบบเยอะแบบสุดยอดอะ เยอะแบบเป็นทุ่งเลยจ้ะ ผักกาดสนิมเป็นทุ่งเลย ทางเมืองหลวงค่ะ ทางเมืองหลวง เดี๋ยวทางบ้านแม่ขวัญถ้ามันมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งค่ะ เยอะมาก เก็บกันผู้ละพายเซ่ค่ะ เอารุ่นที่หักได้หักเปาะๆได้จ้ะ เขาก็จะยังกรอบอยู่ แต่เราเดี๋ยวเราก็ลอกออกก็บ่เป็นหยังค่ะ เห็นเบิ่งดู เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยค่ะ แบบ <sighs> แบบสุดยอดอะ เยอะมาก เยอะมาก หาแบบหักแบบสะใจสุดๆอะจ้ะ นี่ค่ะ ผักกาดสนิมไปกินกัน อันนี้ก็จะเป็นโกฐจุฬาลัมพา เป็นพืชสมุนไพรจ้ะ แต่ว่า พืชผักแต่ละอย่างจังว่าล่ะค่ะ ก็มีคุณมีโทษ แต่เรากินเป็นผักก็ได้ค่ะนี่ค่ะ ดอกเขา ใบเขา ประมาณนี้จ้า แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษ แล้วก็ชื่อทางวิทยาศาสตร์จะอยู่ด้านล่างนะคะ
เยอะเกิน
ทุกอย่างเลย ยังมีสรรพคุณแล้วก็
ใจไหมเนี่ย
รสชาติวิธีการกินด้วยจ้ะ ตัวนี้โกฐจุฬาลัมพาเราก็ไปกินเป็นผักได้ค่ะ
โกฐจุฬาลัมพา
ยอดอ่อนๆ
เขาเรียกโกฐจุฬาลัมพา
ถ้าแก่ๆดอกมาเขาจะหอมเป็นแบบสมุนไพรเลย
<laughs> เป็นพืชสมุนไพร ใช่ใช่ แล้วก็ไปกินเป็นผักนี่แหละไปผัดก็ได้เออแต่มันจะเป็น
สมุนไพรตัวเนี้ย ใช้กับได้ หลายอย่างเลยค่ะ ไอ้ ตำรับยาจีนน่ะ มีโกฐจุฬาลัมพาน่ะแทบทุกตำรับเลย อันนี้เราก็กินเป็นผักก็เล็กน้อยจ้ะ
มันเริ่มแก่แล้วด้วยนะขวัญ ยอดที่ยาวๆน่ะ
อะไรที่เกินไปกะบ่ดีจักอย่างจังว่าล่ะจ้ะ
รากมันแก่แล้ว
อ๋อใช่จ้ะ
ก็จะมี
เด็ดมันไม่ออกแล้วก็มีนะ
ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาวิทยาศาสตร์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะ อยู่ใต้คลิป อยู่ในคำอธิบายคลิปนะจ๊ะ จะมีทุกผักมีทุกอย่างเลย ก็เข้าไปดูกันได้จ้ะ แล้วก็เข้าไปศึกษาดูได้
แต่ที่ไม่กล้าเก็บคือนั่นน่ะตำแย โอ้โหอวบมาก
สุดยอดมาก อวบมากค่ะ แต่ละอย่างมีแต่อบอวบ มีแต่อบอวบ โอ้ย อันนี้แฝดตำแยจ้า สีเขาจะสีนี่แล้วแต่อากาศเลยจ้ะ แดดแรงๆเนี่ยสีเขาจะออกม่วงๆ
น่าจะนั่นเท่าไหร่ ต้องคั้นใช่ไหม
ถ้าแดดไม่แรงก็จะออกเขียวๆดอกเขาจะขาวๆ
ถ้าคั้นส้มไม่หรอนี่ไงหาวางไว้นี่ด้วยกันใช่ไหมใช่ใช่ใช่ไม่มี
ลักษณะจะคล้ายตำแยมาก คล้ายตำแยกัดมาก
อยู่ต่ำไปพวกนี้
แต่ว่าดูที่ลักษณะดอกเขานะจ๊ะ แล้วก็ ต้นเขาดูดีๆ หนามเขาจะไม่
สารพัดผักกัน
แหลมคมเท่ากับหนามตำแยกัดจ้ะ นี่ ดอกเขาจะเป็นแบบ กระเปาะกระเปาะนะจ๊ะ เห็นไหมนี่ตำแยหวานแล้วก็นี่ตำแยกัดจ้ะ ตำแยกัดนะห้ามต้อยจ้ะ ต้องใส่ถุงมือ นี่ไหมดอกเขาจะขาวๆ อันนี้ดอกตำแยไปฝรั่งทั่วไปจ้ะ ดอกขาวๆหวานๆนะคะ มีน้ำหวานทั้งในน้ำ จ้ะ ตัวนี้
เก็บมาเก็บมาน้องนี่เก็บผักเสี้ยนค่ะ เดี๋ยวเราไปคั่นส้มกันนะคะ
น้องนี่ค่ะ เก็บง้อมแง้มง้อมแง้มอยู่ ต่อไปเป็นนี่ผักกาดหนาวจ้ะ
กล้องเปิดมั่งปิดมั่ง
ผักกาดหน้าหนาวนะ ผักกาดหนาวของเรา
จะเล็กไปไหนเนี่ย
ดอกจ้อจะคล้ายๆกระจ้อนจ้ะ ดอกคล้ายๆกระจ้อน นี่แต่ดูที่ใบเขานี่ ใบเขามีเอกลักษณ์มากจ้ะ เป็นแง่งๆขึ้นมาสองคู่แล้วก็เป็นใบใหญ่นะคะ เห็นไหม มีเอกลักษณ์มาก แล้วทั้งดอกทั้งหมากก็จะคล้ายๆกระจ้อนบ้านเราจ้ะ ผักกาดหนาว นี่ค่ะ ใบเขาจะเป็นเอกลักษณ์ บางทีก็จะหลายกว่าสองคู่ก็มีบางที แล้วก็ลำต้นเขาก็จะเป็นแบบ เหลี่ยมๆ ลำต้นไม่
ผักนั่นน่ะ
เป็นเหลี่ยมคมอะจ้ะ ลำต้นเป็นเหลี่ยมคมๆหน่อยนึง
พี่เรียกผักกาดหนาว อันนี้แหละผักกาดหนาวเนี่ย
ที่แบบว่าไม่คมมากแต่ลำต้นเป็นเหลี่ยมๆ
อ่ะแล้วกี้เก็บดอกอะไรนั่น
ก็ดอกนี่ไงดอกนั่นแหละเหลืองๆนะ
เก็บดอกนั่นน่ะนะ
อันนี้บางทีก็ขมบางทีก็
เออดอก
กินยังไงอ่ะ
จะหวานอร่อยมาก
ลวกกินนี่แหละแต่บางทีมันจะขมไง
แล้วแต่ต้นค่ะแล้วแต่ต้น
รู้จักทั่วเนาะ
ดอกเขาจะคล้ายๆดอกกระจ้อน
แก่ไหม
อันนี้แก่แล้วนี่
เยอะมากเป็นดวน
ข้างหน้านี่ค่ะมึงดู
มีหลายผักเลย
ผักกาดสนิมเยอะมาก
หลายอย่างเลย เก็บแบบมันอ่ะ
นี่ค่ะกาด
อืม
พอไปถึงบ้านโอ้โห
หนาวเนี่ยยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะลวกหวาน
พอได้เห็น
ลวกหวานค่ะวิตามินก็เยอะ
หวานบางต้นบางต้นขม
ก็ ดูในคำอธิบายคลิปนะจ๊ะข้างล่างมีบอกไว้ ชื่อทุกอย่างค่ะก็เอาไปศึกษาเพิ่มเติมได้จ้ะ
ผักเยอะมากแถวโต๊ะโฮมเนี่ย ผักเยอะแบบสุดๆอ่ะ
มันกำลังโป่ง
สุดยอด
ไหวไหมหมวง
ต่อไป หญ้าหวานค่ะ
มาไงเนี่ยต้นหญ้าหวานหมวงแล้วดอกมันจะสวยมากปล่อยมันไว้งี้แหละมีต้นเดียวข้อล่อเลย
โอเคเขาล่ออยู่ต้นเดียว
เออ หญ้าหวานเลยหมวง
หญ้าหวานของเรา แม้ดอกเขาจะสวยมากค่ะดอกเหลืองๆ หวานสมชื่อค่ะ แต่ส่วนมากเขาจะกินหัวด้วยหัวไป กินแท่นมั่นนะจ๊ะ หญ้าหวานของเรา นี่ก็สุดยอดอร่อยจ้ะ
เยอะมากเป็นดวน
มีหลายผักเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณมากๆจ้า
แม่ขวัญมีผักกาดสนิมผักเสี้ยน
อันไหนหักได้ก็
คนละพายเชียว
ของนีมีผักกาดสนิมแล้วก็ของหมวงก็มีผักกาดสนิมสถานีแรกก็
อันนี้
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กดกระดิ่งแจ้งเตือน